สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไต้หวันเริ่มคลี่คลาย แต่ยังชะล่าใจไม่ได้ สคบไต้หวันประกาศตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้ สิบสาม มิถุนายน เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบหก ราย ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ หนึ่ง ราย ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อภายในประเทศเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย กระจายตามเมืองต่างๆ ดังนี้ ไทเป หกสิบสอง ราย นิวไทเป แปดสิบเอ็ด ราย เถาหยวน สิบหก ราย จีหลง เจ็ด ราย ชินจู สอง ราย ไถจง หนึ่ง ราย จางฮั่ว สี่ ราย และฮัวเหลียน หนึ่ง ราย ปัจจุบันไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และเสียชีวิตสะสม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย